เฮ้ยพี่
จับได้แล้ว
ว่าไงเฮ้ยเฮ้ย
ว้าว
เฮ้ย เรียบร้อยแล้วนะครับสุกแล้วครับผมโว้ยโว้ย
ครับผม
โว้ย
โอ้โห อร่อยจริงๆ
สวัสดีครับทุกคนพบกับผม OK Project วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วเจอกันเช่นเคยนะครับผม วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาเอาชีวิตรอดในป่า ซึ่งผมมาวันนี้
Okay.
ผมจะพาทุกคนรู้จักกับพรานคนหนึ่ง ซึ่งพรานคนนี้เนี่ย ชอบกินเหล้าหน่อยครับแต่ว่า คือวันนี้เนี่ยผมห้ามไม่ให้เขากินเหล้านะเพราะว่าเขาอยู่แต่ในป่าเขาใช้น้ำหมักชีวภาพหมักเอาเองนะครับหมักจากต้นกล้วยบ้างเปลือกกล้วยเปลือกอะไรไม่รู้นะให้กลายเป็น
Okay.
สุราให้กลายเป็นกลั่นเป็นแอลกอฮอล์นะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าละกันเดี๋ยวผมจะ ให้เขาดูว่าเขาหมักอะไรไปไว้บ้างนะที่กลายเป็นแอลกอฮอล์แล้วดื่มแล้วรู้สึกมึนเมานะครับแต่วันนี้เนี่ยพรานเอคนนี้เนี่ย ซึ่งเขาบอกผมว่า คือมาหานะมาหาเขานะเขาจะสอนเขาจะให้ดูว่า หมึก นะครับฟังไม่ผิดครับปลาหมึก ในน้ำจืดนะครับซึ่งผมไม่เคยเห็นมาก่อนและผมก็ไม่เคยเจอมาก่อนผมเคยเจอแต่ว่าปลาหมึก อยู่ในทะเลนะครับซึ่งชาวประมงไปล่ามาแต่นี้ คือ พรานเอบอกว่าคือ ปลาหมึกอยู่ในน้ำจืดนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะแล้ววิธีการล่าของมันคือยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะ พาทุกคนมารู้จักกับพรานเอครับ สวัสดีครับพรานเอ
สวัสดีครับผม
โอ้โหช่วงนี้เป็นไงบ้าง
โอ้ยช่วงนี้สบายใจ
แล้วก็เมาไหมช่วงนี้เมาอยู่ไหม
โอ้ช่วงนี้ไม่เมาปล่อยร่างกายแบบธรรมชาติ
<laughs> แล้วช่วงนี้นี่คือการล่าปลาหมึกเป็นไงบ้างไปเรื่อยๆใช่ไหม
โอ้รับปลาหมึกกันสุดยอดเลยไปเลย
คือปลาหมึกในน้ำจืดใช่ไหมครับ
ครับผม
อร่อยไหมครับอร่อยไหมที่เคยกิน
โอ้โหสุดยอดเลย
สุดยอดมองกล้องมองกล้องเนี่ยมองกล้อง โอ้โหนี่มีการสูบบุหรี่โชว์โอ้โห
คืนนี้มัวโฟโล่
บอฟฟาโล่ <laughs> พาเนนี่คืออะไรเนี่ย ที่เจาะหูนี่มันคืออะไร
อ๋อคือเขาเรียกว่าดอกหู
อันนี้คือทำมาเองเลยใช่ไหมครับ
ทำไมครับ
อ๋อคือใช้เหล็กตีเอาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับใช้แขนนะครับ
ใช้แขนเดียวเดี๋ยวขออนุญาตดูเล็บโอ้โหนี่คือของแท้เลยใช่ไหม
โอ้ยและนี่คนในป่าดำไม่ปี
อ๋อต้องดำใช่ไหมครับคนในป่าเนี่ยพรานเอแล้วการแต่งตัวของพรานเอสุดยอดครับ
ยอด
โอ้โหแน่นอนใช่ไหมครับ
แน่นอน
อ๋อตอนนี้คือเป็นที่ของพรานเอหรือเปล่าครับ
เป็นที่ของมาเอง
โอ้โหมีทั้งต้นหมากต้นอะไรแล้วก็เฮ้ย อันนี้คืออะไรเนี่ย
เลย ลูกหมากเว้ย
โอ้โห นี่พรานเอชอบกินไหมครับ
ชอบกินดิ
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมมาจะอธิบายก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นหมากนะครับลูกหมากนี่ก็คือสีเหลืองๆก็คือน่าจะสุกแล้วแหละเราสามารถผ่าแล้วก็กินได้เลยนะถ้าเป็นสีเขียวๆปุ๊บเราจะต้องผ่าแล้วก็ตากแดดไปสัก
Okay.
2-3 วันถึงจะกินได้นะครับอันนี้ก็เป็นหมากอันนี้ก็ต้องผ่าแล้วก็ตากแดดสักให้มันกรอบนะครับแล้วแต่คนกินแล้วแต่คนชอบนะครับตอนเด็กๆก็เคยเก็บเอาไปขายอยู่นะครับนี่ 4 ลูกบาทหนึ่งมั้งแต่ตอนนี้ก็ไม่มีให้เก็บแล้วครับเพราะว่า ก็ เขาตัดต้นมันไปทิ้งส่วนหนึ่งนะครับผม และตอนนี้ก็เหลืออยู่ไม่กี่ต้นเองเนาะพลันเอเนาะ
อืม
โอเคแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะให้พลันเอ พาวิธี พาผมไปดูการล่าปลาหมึกในน้ำจืดนะครับ
อ๋อได้เลยจ้า
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้พันเอจะทำการ ล่าปลาหมึกในน้ำจืดนะครับ
ครับผม
ดู พี่เอไหวไหมพี่เอ
จ้าโอเค
เอาดามเลยครับดามโอ้ย ตอนนี้เดี๋ยวพี่จะทำการล่าปลาหมึกในน้ำจืดนะแล้วผมก็ไม่รู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไงเดี๋ยวก็ต้องรอชมกันต่อครับ โอเค
ตอนนี้ยังหาไม่ได้เลยวะ
เอาไว้นะพี่เอ
ตอนนี้ยังจับไม่ได้เลย
จะไม่เอาหาต่อครับ
ครับผม
ดำไปลึกๆครับโอ้โหโอ้โห คือทุกคนน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะลึกพอสมควรนะครับคือ มิดหัวเลย เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็น้ำเชี่ยวพอสมควรนะแล้วก็ไม่รู้ว่าปลามันจะอยู่ไหมหรือว่าจะไหลไปตามกระแสไหมก็ต้องลองดูสักครู่
โอ้โห
ต้องใช้เวลาหา
อะไรเองหน่อยเลย
ยังไม่เจอพี่เอ
ยังไม่เจอเลยเจอก้อนหิน
อ๋อ ยังไม่เจอเพราะว่าน้ำมันขุ่นนะครับเพราะว่าแต่ไม่เป็นไรพี่เอมี ความชำนาญในการหามาจากอายุ การหาปลาหมึกในน้ำจืดนี่ก็ประมาณ20 ปีน่าจะได้โอเคเดี๋ยวเรารอกันสักครู่นะครับเดี๋ยวรอเชียร์พี่เอดูโอเคครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ2 ชั่วโมงแล้วผมยังไม่เจออะไรเลยคือไม่รู้ว่าพรานเอโกหกผมหรือเปล่านะครับถ้าโกหกผมนี่คือ เสียดายมากครับผมอุตส่าห์ลงทุนคือเปียกทั้งหมดเลยเนี่ยทุกคนคือเดี๋ยวต้องช่วยกันหาต่อไปเพราะว่าพรานเอบอกว่าน้ำมันเชี่ยวแล้วก็กว่าจะหาเจอก็ต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับมันมีก็มีไม่มากเพราะว่าน้ำมันเชี่ยวแล้วก็น้ำมันขุ่นด้วยอาจจะเป็นปัญหาในการมองเห็นแล้วก็การดำน้ำนะครับผมยังไงก็รอดูนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวรอพี่เอกันต่อเลยตอนนี้ก็ยังไม่เจอเลยนะครับทุกคน ว่าพี่เอจะโผล่มาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับแม่เจ้าเฮ้ยพี่เอ
จับได้แล้ว
ว่าไงเฮ้ยเฮ้ย
โว้
เฮ้ย
ย
จริงๆด้วยปลาหมึกน้ำจืดใช่ไหมพี่เอ
โอ้ จริงๆด้วย
โอ้โหแน่นอนแน่นอนโอ้โหคุณผู้ชมโอ้เดี๋ยวปล่อยมือกันก่อน
โอ้ โอ้โห
โอ้โห ผมนึกว่าคุยเล่นนะเนี่ยปลาหมึกน้ำจืดแท้ๆเลยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหตา โหนี่สดๆเลยใช่ไหมพี่
เออสดๆจริงๆเลย
สดๆจริงๆเลย
เออ
โอ้โหแม่เจ้า คือต้องบอกว่า คุ้มมากคุ้มมากกับการมาหาครั้งนี้โอ้คือผ่านไปประมาณ2
เออ
ชั่วโมงเกือบ3 ชั่วโมงใช่ไหมพี่เอ
จัดค่ะ
เจอมาแล้วนะครับปลาหมึกตัวเป็นๆเดี๋ยวพี่เอจะหาต่อใช่ไหมครับ
ผม ครับผม
จะหาต่อตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ2 ตัวเดี๋ยวจะหาต่ออีกกี่ตัวสัก
ครับ
4-5 ตัวนะพี่เอ
ครับผม
ให้พอประทังชีวิตในครั้งนี้
ครับ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรารอดูพี่เอหาต่อนะครับโอ้โห
ครับผม
แม่เจ้าแม่เจ้า ว้าวพี่เอ
โอ้สุดยอดเลย
อันนี้พี่เอหามานานเรื่องไหนคือทำมากินนานเรื่อง
นานนะจ้า
นานแล้วนะครับจนตอนนี้ก็ยังหาอยู่
ครับผม หาอยู่ทุกวัน
อันนี้คือน้ำจืดอร่อยกว่าน้ำทะเลใช่ไหมครับ
โอ้10 เท่า
10 เท่าโอเคคือฟังไม่ผิด
แต่ครับผม
ฟังช้าๆแล้วก็ฟังไม่ผิดอร่อยกว่าน้ำทะเล10 เท่าโอเคได้แล้ว2 ตัวเดี๋ยวผมจะไปชำแหละเอาอะไรออกนะครับเดี๋ยวผมจะไปเตรียมของให้พี่เอหาต่อนะครับทุกคนโอเคไปกันเลยโอเคทุกคนตอนนี้พี่เอก็หาได้ประมาณสัก4 ตัวนะครับ
ครับผม
ผมก็ได้ชำแหละมันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
โอเคพี่เอซูมเข้ามาในตัวนี้นะครับอ้าวซูมเข้ามาเลยครับ นี่นะครับปลาหมึกแท้นะครับสดๆนะครับอันนี้คือปลาหมึกน้ำจืดใช่ไหมพี่เอ
ครับผม
แน่นอนแน่นอนได้ประมาณ4 ตัวนะครับ
ครับ
คือ วันนี้เดี๋ยวพี่เอจะสอนสุดก่อนแล้วพี่เอจะไปทำกินจะย่างกินหรือว่าจะต้มครับ
พี่เอแบตสุดนี่พี่เอแบต
โอเค
ไอคนเหนียวเขาว่าไงกันนะ
โอเคเดี๋ยวเราไปย่างกินดีกว่านะพี่เอเนาะเพราะว่าโอเคนี่ก็ชำแหละ
โอเค
เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
นี่ได้ประมาณ4 ตัวครับ
ครับผม
ปลาหมึกในน้ำทะเลจืด
ครับผม
ฟังไม่ผิดนะครับผม
ครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวจะให้ดูสภาพตอนนี้ของพลานเอกันดูครับโอเคจับไว้ก่อน แต่จับไว้2 ตัวพอ โอเค โอเคทุกคน
ตอนนี้คือ
คือตอนนี้เราก็
จะก่อไฟ
ออกมาจากแม่ฟังก่อนพี่
ครับผม
คือตอนนี้เนี่ยเราก็ออกมาจากแหล่งน้ำเมื่อกี้ที่เราหาปลาหมึกน้ำจืดนะครับ
ครับผม
โอเคตอนนี้พี่เอก็ทำการเจอก่อไฟใช่ไหมครับพี่เอ
ครับผม
มันจะติดไหมเนี่ย
ติดไม่ติดไม่รู้ทดสอบทดลอง
ทดสอบ <laughs> โอเคพี่เอจัดไป
ครับผม ดูซิไฟแช็กมันจะติดหรือเปล่า
<laughs> พี่เอมองกล้องหน่อยมองกล้องเวลาพูดอ่ะ
ครับผม
ยิ้มยิ้มหวานหวานยิ้มหวานหวานหน่อย
หวานหวานเนี่ยจ้า
โอเคจัดไป คือตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะช่วยพี่เอก่อไฟแล้วก็เอาไม้มาเสียบปลาหมึกเพื่อที่จะทำกันย่างนะแล้วขาดไม่ได้คือน้ำจิ้มซีฟู้ดของวันนี้นะครับเดี๋ยวทุกคนคอยดูห้ามพลาดแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเพื่อติดตามการเรตติ้งของพวกเราเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปผจญภัยอีกเยอะแยะเลยนะครับผม คือในประเทศไทยเนี่ยมียูทูบเบอร์ในการล่าสัตว์มีอีกเยอะแยะแล้ว คือทุกคนที่ดูอยู่ก็มาดูของผมบ้างแล้วการแหวกแนวแล้วมันแตกต่างกันยังไงนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะหาฟืนก่อนไปลุยโอเคทุกคนเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการใส่อันดับแรกก่อนเลย อันดับแรกก็คือนี่คือน้ำมะนาว
ครับผม
โอเคมาเดี๋ยวกล้องซูมเข้ามาเลย นี่คือมะนาวแท้จากป่าเลยนะ มันจะเป็นลูกเหลืองๆนะ เห็นไหมมะนาวแท้จากป่าเลยโอเคเดี๋ยวกล้องซูมเข้ามาเลย มาเห็นไหม แท้เลยนะแท้จากป่าเดี๋ยวนี่เลยครับโอ้โหโอ้เฮ้ย
โอ้โหน้ำเยอะแยะเลย
โอ้โหแน่นอนโอเคเดี๋ยวเราจะบีบใส่นี่เลย
ครับผม
แมะเข้าให้โอ้โหดูดูดูโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห ชัดไหมพี่ชัดไหม
แน่นอนครับ
โอ้โห เดี๋ยว
โอ้โหเฮ้ย โคตรเปรี้ยวเลยใช่ไหม
โอ้โหแน่นอนนี่อีกอันหนึ่ง
ครับผม
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห มันต้องเด็ดอย่างนี้นะพี่เนาะ
ครับผม โอ้รับเลย
มะนาวแท้จากป่ามะนาวแท้ ในป่าทุกป่ามีมะนาวแท้นะครับ
ครับผมเยอะ
ต้องหาเพราะว่าไอ้พวกนี้มันจะโตมาจากธรรมชาติไม่มีปุ๋ยไม่มีอะไรโอเคทุกคนโอเคได้แล้วนะครับมันจะรสชาติมันอย่างนี้แหละครับคุณเพราะติดขี้มือเดี๋ยวเรา
ครับผม ครับผม โอ้ยไม่เป็นไร
ใส่นี่ก่อน
เป็นยาครับ
ใส่นี่ก่อน นี่ เกลือ
แต่พอดีพอดีนะจ๊ะ ใครมาเป่าอะไรไม่วิ่งวิ่งวะ
เกลือ <laughs> พี่อยากมีเรื่องแล้วก็น้ำตาล
ครับผม
น้ำตาลนี่ต้องเยอะๆหน่อย แล้วก็ชูรส
ผลชูรสด้วย
ผงชูรส
ใส่มาเลย
ดูเอ๊ะพี่เอซูมเข้ามาพี่เอซูมมาดูเข้ามา
สูงแล้วจ้าสูงแล้วจ้า
โอ้โห นี่ง่ายๆเอง
ครับผม
ง่ายๆเองครับ
ครับ
แล้วก็ต้องเขย่าไม่ต้องตามไม่ต้องตามเขย่าอย่างเดียว
ครับผม
โอเค โอ้โห
สุดยอดไหม
เดี๋ยวเราขออนุญาตขอโทษนะครับเดี๋ยวเราเอานิ้วแย่เข้าไปนิ้วหนึ่งนะเรา
ไม่เป็นไรจ้ะ
ขอโทษนะ
ครับผม
โอเค ถือว่าสุดยอดแล้ว
อร่อยใช่ไหม
โอเคถือว่าสุดยอดแล้วโอเคตอนนี้ก็ได้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับไฟก็กำลังลุกชนอยู่พอดีเลยนะครับดีนะที่มีเปลือกข้าวโพดใช่ไหมพี่เอ
ครับผม ครับผม
โอเคเดี๋ยวพี่เอจะทำการเสียบโอ้โหพี่เอเคยเสียบใครมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย
จากมันตั้งไม่ถึง100 คนอะ
โอ้ไม่ถือลองคนแต่คือพี่เอหล่อมากเลยรู้ตัวไหมเนี่ย
อ๋อไม่รู้อะ
<laughs> โอเค
แต่ไม่แตะ
นี่เสียบเข้าไปเลยเสียบเข้าไปเลยเอาตรงกลางดิพี่เอ
ไม่ไง
เอางี้เลยเหรอ ไม่คือมันจะลงเลยคือเสียบซ้ายขวาซ้ายขวาดิ
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่คือมันจะหักนะเนี่ย
หัก
แล้วแต่ เสียบเข้าไปเลย
หักก็ปล่อยมันหัก
อ๋อบา กว่าจะได้มาไม่ใช่เรื่องง่ายนะเราต้องทำการหาตั้งหลายชั่วโมง
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห นี่โอ้โหมีหมึกมีอะไรโอ้โห โว้โว้โว้ย เฮ้ยเอาละครับมา นี่ครับทำการลนไฟเรียบร้อยโอ้โห รู้สึกไงบ้างหิวยัง
ยัง
ยังไม่หิว โอเคนะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้ปลาหมึกก็เรียบร้อยแล้วนะครับสุกแล้วครับผม
เดี๋ยวดิ ครับผม ครับ
นี่ดูอีกทีนะครับสุกแล้วครับ
ครับผม
ให้ดูแบบชัดๆกล้องซูมเข้ามาเลยนะครับโอ้โห
ซูมเข้าไปแล้วครับ
อันนี้ก็คือสุกเรียบร้อยแล้วนะครับแหมของแท้ปลาหมึกน้ำจืดเดี๋ยวเราจะลองมาชิมดูว่ามันเป็นยังไง
ครับผม ครับ
โอเคเดี๋ยวนี่มาเลยนะครับ
ครับผม
นี่ก็เป็นจานธรรมชาติ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเข้าป่าเนี่ย คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราใช้มาเป็นอุปกรณ์ได้หมดนะครับผม
ครับผม
ไม่ว่าอันนี้ก็เป็นจานอันนี้ก็เป็นที่เสียบไม้ที่เราปิ้งย่างกันนะครับ
จับ ครับผม
เหล็กกลายเป็นไม้ไผ่นะครับ
ครับผม
คือมีทุกอย่างนะป่า
ครับ
ไม่แปลกเลยว่าคนสมัยก่อนใช้ชีวิตอยู่ได้ยังไงก็เพราะอย่างนี้นี่เองครับ
ครับผม
ทุกอย่างเป็นอุปกรณ์ในการทำหากินหมด
ครับ
โอเคตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราทำการพี่จัดมาเลย
ครับผม
ตัดมาเลย ดึงมาเลยโอเคโอเค ว้าว โอ้โหสุดยอดทุกคน ไม่ต้องพูดถึงโอ้โหดูความ พี่เอสุดยอดใช่ไหมพี่เอ
ครับผม
โอ้โหมาน้ำจิ้มน้ำจิ้มพี่เอหั่นก่อนชิ้น
เดี๋ยว
พี่เอลองจิ้มก่อนโอ้โห
พี่ทดสอบก่อนโอ้โหว่าปลาหมึก
อ๋อ
ใจน้ำจึกมาอร่อยขนาดไหน
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย เป็นไง
สุดยอด
<laughs> สุดยอดนะครับโอ้โห มาฮานิกผมจะลองชิมบ้างโอ้โห โว้ โอ้โห โว้ยโอ้ย
<laughs>
โว้ยโอ้โหโอ้โหน้ำจิ้มนี้น้ำจิ้มจะกันเล่าเขา โอเคโอ้โห เดี๋ยวเราจะมาชิมดูนะครับปลาหมึกน้ำทะเลจืดไม่ใช่
ครับผม
น้ำคลองจืดปลาหมึกในน้ำจืดเฮ้ยถูกแล้วโอเคเรามาชิมกันก่อนเลย
เอาเลยโอ้โห โอ้โห
โอ้โห
อร่อยจริงๆ
โอ้โห เฮ้ย ลูกตามมา
อืม
โอ้โห ครับ อร่อยมาก
อืม
อร่อยจริงๆสุดยอด คือเนี่ยมันมีความเปรี้ยวความหวานความเค็มนะครับและความกรอบของเนื้อปลาหมึก
ครับผม ครับ
และเป็นเนื้อสดเนื้อแท้
ครับ
ปลาหมึกน้ำจืดเนี่ยมันจะแตกต่างก็คือ เนื้อมันจะนุ่มกว่า
ครับ
แล้วก็ความเค็มมันจะน้อย โอเคนะครับความเค็มมันจะน้อยกว่าปลาหมึกในทะเล
ครับผม ครับ
แล้วก็เนื้อมันจะหวาน
อืม
ครับเพราะปลาหมึกนี้อยู่ในน้ำทะเล อยู่ในน้ำจืด
อืม
อร่อยอร่อยทุกคนอร่อยมาก
อืม
อีกคำหนึ่งเป็นอะไรไป
อืมโอ้โห
หอม
คือภาษาอีสานก็ว่าแซ่บอีหลีหลายเด้อ
อื
โอ้โห
ม
เตปะเตคอง อร่อยจริงๆ
<laughs> เต็มบัตรเต็มเต็มบัตรเต็มคลองเฮ้ย
<laughs> อืม
นะครับ
โอ้โห
อ๋อ
ยอด
ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง OK Project โอเค
เออ ครับผม
วันนี้ก็ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ดูคลิปนี้ดูแล้วสนุกดูแล้วได้อะไรบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาได้
ครับผม
คลิปนี้วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะพี่เอ
ครับผม
แล้วพบกันในคราวหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง OK Project แล้วเจอกัน